พงสวายราชบุรี นี่คือสวนทุเรียนติดริมน้ำ มีทั้งที่พักลานกางเต็นท์หมูกระทะและคาเฟ่บรรยากาศดีไม่ไกลจากตัวเมืองด้วยนะครับทรินริเวอร์แคมป์แอนด์คาเฟ่พงสวายราชบุรี ขับจากถนนเลี่ยงเมืองขาเข้าราชบุรี ก่อนถึงสะพานข้ามแม่น้ำให้ชิดซ้ายแล้วเลี้ยวเข้าไปถนนราชาบุระ จากนั้นก็ขับตรงไปประมาณ 2 กิโล จะเจอกับป้ายเนี้ยอยู่ทางขวามือเลี้ยวรถเข้าไปได้เลยนะครับที่นี่เขาจะมีทั้งอาหารคาเฟ่ห้องพักและก็ลานกางเต็นท์ที่บรรยากาศดีติดริมแม่น้ำแล้วมีกิจกรรมให้เล่นด้วยนะครับ ทั้งยิงธนูพายเรือ SUP board เมนูอาหารของเขาจะเป็นสไตล์บ้านๆนะครับ ที่ควบคุมรสชาติโดยคุณยายวัย 90 แต่ยังดูแข็งแรงมากเลยครับ เริ่มกันที่จานนี้ยำวุ้นเส้นสูตรโบราณ 80 รสชาติจะออกเปรี้ยวหวานหอมมะนาวสด หรือจะเป็นยำไก่ยอก็รสชาติดีนะครับ จานเนี้ย 80 แล้วมาต่อกันที่แกงส้มชะอมกุ้ง รสชาติเนี่ยจัดจ้านเปรี้ยวหวานกำลังดีถ้วยนี้ 120 ครับ จานนี้กุ้งอบวุ้นเส้น 100 ที่เส้นเขาจะหอมน้ำมันงานิดๆบรรยากาศแบบนี้สั่งหมูกระทะมานั่งชิลๆเนี่ยดีมากเลยนะ ในชุดหมูกระทะเขาจะมีทั้ง 3 ชั้น หมูหมักปูอัดไส้กรอกเสิร์ฟมาพร้อมกับผักสดด้วยนะครับ ชุดเนี้ย 400 ในส่วนของห้องพักเขาก็กว้างขวางมีทั้งหมด 5 ห้องนะครับ เลือกได้ทั้งเตียงเดี่ยวหรือเตียงคู่ แล้วที่เนี่ยเขายังมีทุเรียนจำหน่ายที่ตัดสดๆจากสวนไม่ป้ายยา เนื้อดีเม็ดเล็กแต่รีบไปหน่อยนะถ้าหมดแล้วรออีกทีปีหน้าเลยนะ ร้านอาหารและคาเฟ่เขาเปิดบริการทุกวันนะครับตั้งแต่ 9 โมงถึง 4 ทุ่ม มานั่งจิบกาแฟกินหมูกระทะริมแม่น้ำกันที่ตินหรือว่าแคมป์แอนด์คาเฟ่พงสวายราชบุรี